สองเก้านะครับ สองเก้า ธนบุรีน้ำตกนะครับ โอ้ยเฉียด เกือบแล้ว น่าจะ น่าจะทำโดย จี เค สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สอง สามนะครับ น่าจะใช่ จี เค สี่ศูนย์สองสามนะครับ น่าจะใช่ มาครับคนสองเก้า
สองห้าเก้าอู่ทองไฟว่าปิดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ ขอบคุณครับ
สองเก้าสี่ศูนย์สองสาม หน้าดำมาเลยนะครับ หมอสองเก้า สี่ศูนย์สองสามนะครับ ไปแล้วนะสองเก้า จบนะครับ